กีฬาสี กีฬาสียูทูบเบอร์นะคะ มีอยู่สองสีด้วยกัน
เรียงเลยครับเรียงแถวเลยเรียงแถวเลย แนวลึกเลยนะครับแนวลึกเลย
นี่ดรัมเมเยอร์ดรัมเมเยอร์สีแดงนะคะ ได้แก่แม่จำลอง ส่วนดรัมเมเยอร์สีเขียวได้แก่พี่พี่ลาวัน
ด้านหลังคือผู้ถือธงถือป้ายนะคะ แล้วก็ขบวนพาเหรด
แถวแถวตอนลึก
สีแดงเหรอลูก
แถวตอนลึก อ่าแถวตอนเรียงหนึ่งเนาะตอนลึกนะครับ
นี่พี่หนูนาก็มา เอาเอาเหยียบลูกคอยละบัดนี้โอ้ คนหน่อยๆ แปดสีเขียวว่ะ แปดสีแดงกูนี่แล้วสิกินวิบากปะเนี่ย แล้วแลกแตกตึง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 
ปิดปีปิด ปิดปีปิด
จะเป็นลมแล้วฮะแม่จะเป็นลมแล้ว
นะ
ขอยาดมด่วน
นะครับเราจะปล่อยให้ยับอย่างนี้ไปสามชั่วโมง
สามชั่วโมง เอา
ตัดกำลัง
ปิด ปี ปิดโอ้ย เดี๋ยว นะก็ขอแสดงความชื่นชมนะครับสำหรับนักกีฬาทั้งสองสีนะครับเดี๋ยวลำดับต่อไป นะจะเชิญ ประธานในพิธีนะครับ นะขออนุญาตเชิญประธานในพิธีนะครับขึ้นมา กล่าวต้อนรับนักกีฬานะครับสักเล็กน้อยขออนุญาตเรียนเชิญพ่อผู้ใหญ่นิ่มครับเชิญครับ
จะมือมาใส่กล้องค่อย
อ้าวตบมือ
เอามือสี่นิ้วสี่มาใส่
คือว่าดูจิมมี่ไหม
ลุงจิมมี่เป็นประธานนะมาก้าวแม่ อ๋อ
ลุงจิมมี่ด้วย
อ่ะ
นะครับก็
พี่ต้าพี่ต้าอยาก อยากอยากเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ไร่ภูหลวงของ
อยากแบบ
เรานะครับได้มี กีฬาเชื่อมความสามัคคีนะครับ ระหว่าง YouTube นะครับที่อยู่ในบ้านกกอกของเรา นะครับ ก็รู้สึกเป็นอย่าง การกีฬานะครับ อย่าเอาแพ้เอาชนะเอาความรักใคร่สามัคคีนะครับเน้นสีแดงของเราเอาความฮานะครับวันนี้
พ่อขึ้นมายืนหลังป้าย
ดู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 ประธานมาอยู่หลังป้าย
<laughs> นะครับ
เออ
<laughs>
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ
มันพื้นที่มันจ่อไงมันจ่อ
ผู้สนับสนุนนะครับทั้งบอเตียนะครับแล้วก็ ทุกๆท่านนะครับ ที่สนับสนุนนะครับในการจัดงานในครั้งนี้นะครับก็
พี่อนุวัฒน์หัน หันกล้องอันนั้นให้หนูหน่อยค่ะ
ให้นักกีฬาของเรานะครับรักใคร่สามัคคีกลมกลืนนะครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
เออหันมาทางพ่อผู้ใหญ่ ทางพ่อผู้ใหญ่
นะครับสำหรับผมนะครับก็ กล่าวต้อนรับนะครับนักกีฬานะครับเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
โอ้
สุดยอดสุดยอด
โอ้ดรัมเมเยอร์ในตำนาน
เออ ปกติเขายืนตรงไม่ใช่เหรอ
จัดเต็มเลยแม่จัดเต็มเลย
ไทยโย ไทยโย
ว่าในจบอยู่
ไทยโย
ก็ถือเป็นการเปิดกิจกรรมกีฬานะครับ ยูทูบเบอร์บ้านกกอกครั้งที่หนึ่งอย่างเป็นทางการนะครับผมในลำดับต่อไปเราก็จะเริ่มกิจกรรมแข่งกีฬานะครับเริ่มกิจกรรมแข่งกีฬา
แม่แม่
ประเภทแรกนะครับ
พี่ต้าเอาเอาฟางเอาฟางออกจากอันนั้นให้แม่หน่อย
ให้ ให้หัวหน้าทีม
เอามาเฮ็ดกระโปรง
นะครับหัวหน้าทีมสีแดงนะครับพ่อผู้ใหญ่
แม่กระโปรงเอา
นะครับแล้วก็หัวหน้าทีมสีเขียวนะครับแม่ออฟนะครับ นะ คัดเลือกนะครับสมาชิกทีมของตัวเอง
เดี๋ยวให้พี่ ให้พี่ต้าทำให้พี่ต้าทำให้
เข้ามาร่วมแข่งขันกีฬา นะครับ
เดี๋ยวให้พี่ต้าใส่ให้นี่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
อันแรกเลย นะฮะอันแรกเลยอีหยังนี่อีหยังนี่
เอาทางนี้
เชียร์ลีดเดอร์โอ้ เชียร์ลีดเดอร์ยังไม่พร้อมแข่งไม่ได้นะครับรอเชียร์ลีดเดอร์แป๊บหนึ่งนะ <laughs> สีเขียวเชียร์ลีดเดอร์อยู่ไหนสีเขียวใครใส่กระโปรงแล้วเป็นเชียร์ลีดเดอร์สีเขียวเด้อนั่นน่ะ นะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวรอเชียร์ลีดเดอร์
มัดให้แม่ที่ล่ะ
สีแดงนะครับรอเชียร์ลีดเดอร์สีแดง
มัดให้แม่ที่ล่ะ เอามัดนี่จะถ่ายคลิปนี่เอามือออก
นะแต่งตัวแป๊บหนึ่งอ่า
เดี๋ยวไว้ทางหลัง
มัดแน่นหลาย
มาเรียนหลายมาสัน เอามาทางนี้
โอ้ยฉันละยากกับเชียร์ลีดเดอร์ฉันแท้วะ เพราะแล้วเป็นจักเทียตั้งแต่ไม่ปะท่าแล้ว แล้วไป แล้วไป
อ่ะเอาแม่
พร้อมมากขอสเต็ปเฮ้ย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 โอเค ยาดมเตรียมด่วนครับผมขอยาดมด้วย อ่ะ ตอนนี้นะครับกิจกรรมที่เราจะเล่นนะครับเป็นกิจกรรมแรกคือ กินวิบากนะครับกินวิบากนะหัวหน้าทีมสีแดงกับหัวหน้าทีมสีเขียวคัดลูกทีมมานะครับ ทีมละหกชายสามหญิงสาม ชายสามหญิงสามนะครับมา ทีมละหกคนนะครับ นะสีละหกคนสีละหกคน